สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวของ MadGraph นะครับ ลงในตัวระบบปฏิบัติการ Windows สิบ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็จะคิดว่า MadGraph เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาสำหรับระบบปฏิบัติการ Linux โดยเฉพาะ แต่ว่าการที่เราใช้ Windows นะครับก็สามารถใช้ MadGraph ได้เช่นกัน โดยการใช้ W S L setting นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็ไปใช้ผ่านตัวของ Ubuntu นะครับ ตัวนี้ตัวแดงๆ โดยวิธีการติดตั้งนะครับ เรียกได้ว่าง่ายมากๆ แล้วเราจะมาเริ่มกันตอนนี้เลยนะครับ เริ่มจากการกด Windows R นะครับ เพื่อเปิดตัวของ Run ขึ้นมา แล้วในข้อความตรงนี้นะครับ ให้ลบออกให้หมด แล้วก็พิมพ์ cmd ครับผม ตามนี้เลยแค่ สาม ตัวอักษร กดโอเคนะครับ เราจะได้หน้า prompt แบบนี้เลย ซึ่งจาก I C User Azure นะครับ อาจจะแตกต่างกันไปเนาะ ให้เราพิมพ์นะครับไปว่า W S L ซึ่งจะเป็นระบบที่เราจะใช้นะครับ ซึ่งไอตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเป็นการจำลองระบบปฏิบัติการของ Linux นะครับ ขึ้นมาใช้ โดยที่มันก็จะกินพื้นที่ประมาณ ห้า จิกนะครับ ก็ดูพื้นที่ตัวเองดีๆก่อนที่จะติดตั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า install แบบนี้นะครับ จะเป็นการติดตั้งมันขึ้นมา ซึ่งกด enter ไปทีหนึ่งครับ แน่นอนว่าเขาก็จะทำการดาวน์โหลดลิงก์นะครับ Ubuntu ขึ้นมา ตรงนี้ก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ รอให้มันโหลดจนเสร็จก่อน สมมติว่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับโอเค ซึ่งหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ให้เราปิดมันทิ้งลงไปเลยนะครับ แล้วก็แล้วก็ทำการ restart คอมไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือ restart ไป และหลังจากที่เรา restart เครื่องกลับมานะครับ ก็ให้เราไปที่ Search Bar แล้วก็ search ว่า Ubuntu นะครับ นี่ตามนี้เลย แล้วเราก็จะเห็นตัวแอปแดงๆเนี่ยนะครับ ให้เปิดขึ้นมาโดยเราจะได้เป็นหน้า Terminal อย่างนี้มานะครับ และอันนี้จะเป็นหน้าตาของ Ubuntu ที่ผมได้ทำการล็อกอินไปแล้ว ส่วนถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับ ยังไม่ได้ล็อกอินเนี่ย มันก็จะเป็นอีกหน้าตาหนึ่ง โดยมันนะครับจะให้ทำการตั้งชื่อ username ก่อน ก็เหมือนกับนี่คือขั้นตอนทางการ set up ตัวของ Linux ที่เราเพิ่งติดตั้งมานะครับ ก็ให้ทุกคนพิมพ์ไปตามที่มันอยากให้พิมพ์เลย ซึ่งหลายๆคนก็จะมีปัญหาในเรื่องของการกรอก password นะครับสมมติว่าเรากรอก username เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาให้กรอก password อย่างนี้มา ซึ่งหลายๆคนนะก็จะบอกว่ามันค้างหรือเปล่าว่าพิมพ์รหัสเข้าไปเงี้ยแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือผมพิมพ์อยู่นะ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าในระบบปฏิบัติการ Linux นะครับเขารักษาเรื่องของความปลอดภัยสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่ามันจะดูเหมือนว่าไม่ได้พิมพ์นะครับ แต่ว่ามันเก็บได้ทุกรายละเอียด แน่นอนนะครับ ก็พิมพ์ไปเหมือนเดิมเลย อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์รหัสเข้าไป นี่คือพิมพ์แล้วนะครับ แล้วก็กด enter ลงไปเลย ซึ่งตัวของถ้าหากว่าเป็นของคนที่เพิ่งล็อกอินเข้ามานะครับ มันก็จะให้กรอก password สองรอบ เพื่อเป็นการยืนยันว่าจะใช้ password อย่างนี้ใช่ไหม และแน่นอนนะครับว่าให้จด password ไว้ดีๆ เพราะว่าไอ้ตัว password นี้นะครับ จะเป็นรหัสที่ใช้ในการ operator คำสั่งต่างๆ ในตัวของ Ubuntu ซึ่งในขั้นตอนถัดมานะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องกรอกตัวของ command เพื่ออัปเดตระบบ Ubuntu นะครับ ให้พร้อมสำหรับการติดตั้งตัวของ MadGraph โดยเรานะครับก็จะทำการเปิด Ubuntu ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง มันจะได้หน้า terminal ขึ้นมาเปล่าๆนะครับ และจากนั้นนะครับก็ให้ทำการ copy command ที่อยู่ข้างใต้ description นะครับ ลงไปใส่ตามผมได้เลย ซึ่งผมจะไม่ทำการติดตั้งอีกรอบนะครับ เพราะติดตั้งไปแล้ว โอเคครับ เราจะเริ่มจากการ copy ทีละบรรทัด แล้วก็มาใส่ทีละบรรทัดนะครับอ่าเริ่มจากบรรทัดแรก โดยเราจะเอา apt update นะครับ ลงมาใส่ในนี้ แล้วก็วางครับผม แล้วกด enter ลงไป มันก็จะให้ใส่ password นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ไปได้เลยว่า password ของคุณคืออะไร ซึ่งพอใส่เสร็จปุ๊บนะครับ อันนี้ผมจงใจใส่ผิดนะ อ่าพอเราใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยใช่ไหมครับ มันก็จะทำการติดตั้ง แล้วเรานะครับก็ทำการรอจนมันติดตั้งเสร็จ จากนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือไปก๊อปอีกบรรทัดนะครับมาใส่ ง่ายไหมครับ ง่ายก๊อปบรรทัดนี้เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็วาง แล้วกด enter อีกรอบหนึ่งใส่รหัสอีกรอบหนึ่ง แล้วก็รอมันติดตั้งจนเสร็จครับ มันก็จะวน loop อย่างนี้ ซึ่งหลังจากที่มันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ โอเค สมมติว่าติดตั้งเสร็จแล้ว ซึ่งหลังจากที่เราติดตั้งมันเสร็จแล้วนะครับ มันจะได้หน้าเหมือนผมขึ้นมาอย่างนี้เลย จากนั้นนะครับเราจะมาเริ่มติดตั้ง MadGraph กันดีกว่า โดยตัวของ MadGraph นะครับ เราต้องเริ่มจากรันคำสั่ง cd cd ตัวหนอนขึ้นมานะครับ ไม่รู้เรียกว่ายังไง ซึ่งเราก็วางลงไปนะครับ มันก็จะเหมือนเป็นอ่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็คือจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ให้กรอกบรรทัดอีกบรรทัดหนึ่งลงไปเลยนะครับ ตามไปติดๆ ปึ๊ก โอเคนะครับ ของท่านอาจจะไม่ขึ้นอย่างนี้เนาะ มันจะเป็นการติดตั้งซึ่งใช้ระยะเวลา อันนี้ก็คือผมติดตั้งไปแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่า เฮ้ย ไอที่ไอ location ที่เองส่งมาเนี่ย มันมีไฟล์ที่ตั้งไปแล้วนะ ไปหา location อื่นมาซะ ซึ่งเราก็จะไม่หานะครับ เพราะเราติดตั้งไปแล้ว ซึ่งสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าหากว่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ให้เอาบรรทัดต่อมาเนี่ยมาใส่ต่อได้เลย โอเค เราก็ใส่ไปครับ โป๊ะ มันจะขึ้นเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะใส่คำสั่ง initiate นะครับ ก็คือคำสั่งเริ่มเดินโปรแกรม ซึ่งพอใส่ตรงนี้นะครับ โปรแกรม MadGraph จะเริ่มทำงานทันที โป้ง แน่นอนครับ มันก็จะมีข่าวสารมากมาย ข้อมูลต่างๆ ซึ่งเราไม่ต้องไปนั่งอ่านมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ MadGraph รู้ได้ไงว่า MadGraph ทำงานแล้ว นี่ครับผม ตัวของ cursor เรานะครับ มันจะเปลี่ยนจากอ่า user blah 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 นะครับ จะเปลี่ยนจากไอชั่ว laptop ตรงนี้นะครับ กลายเป็นตัวของ เอ็ม จี ห้า อ่า underscore นะครับ เอ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ซึ่งตรงนี้ก็จะเหมือนกันทุกคนนะครับ สิ่งที่เราทำได้เนี่ย เราก็คือสามารถเริ่มใช้ตัวของ MadGraph ได้ทันทีทันใดนะครับ แล้วก็สามารถ export ไฟล์ตัวนี้ไปต่อยอดในเรื่องของ Gen โฟร์ และการ generate อ่าข้อมูลแล้วก็การจำลองอนุภาคครับผม ซึ่งวันนี้จะไม่ทำให้ดูเนาะ แต่ว่าหลายคนก็จะสงสัยใช่ไหมครับว่า เฮ้ย ถ้าเราปิดคอมล่ะ เราจะเปิดขึ้นมาใหม่ได้ยังไง แน่นอนครับ เราก็จะมีตัวของ key เอามาให้แล้วว่าเราจะทำยังไงนะครับอ่ะสมมติปิดไป เราปิดไปแล้วนะครับ เราต้องการเปิด MadGraph ขึ้นมาสมมติว่าพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Ubuntu เหมือนเดิม แล้วเรานะครับก็ทำการพิมพ์ตรงนี้ลงไปครับ ตัวของ cd หนอนๆนี่ลงไปนะครับ ปึ๊ก กด enter ครับผม มันจะได้คำสั่งนี้ออกมา เราก็ใส่ตัวของ initiate key ลงไปนะครับ โป้ง เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ MadGraph เข้ามาใช้อีกรอบหนึ่งแล้ว ซึ่งนี่ก็คือทั้งหมดนะครับในการติดตั้ง MadGraph ลงใน Windows ก็ขอให้สนุกกับการทำ Data Analysis ในช่วงปิดเทอมนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ